สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ BMW นะครับ f10 525 นะครับ ตัวนี้เป็นดีเซลนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันครับว่าวันนี้เราติดอะไรนะครับสำหรับคันนี้ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวให้ดูงานนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูให้ดูของเดิมก่อนนะ อันนี้เป็นสปริงนะครับ พร้อมกับ โช้คเดิมของตัวรถนะครับ มาติดตั้งเป็นระบบไฟฟ้านะ ระบบไฟฟ้าซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ โอเคอันนี้ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ใส่กับล็อกบนนะตัวนี้ ของเดิมใส่กับล็อกล่างนะครับ เนี่ยของเดิมใส่ตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นว่าสีขาวๆเนี่ยของเดิมใส่อยู่ตรงนี้นะฮะ ของใหม่เราใส่เข้าไปนี่เลยนะฮะด้านบนแบบนี้นะฮะโอเค ต่อมาพูดถึงระบบ ของอุปกรณ์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกล่องควบคุมนะครับ หรือว่าเป็นระบบ ECU นะฮะกล่อง ECU ควบคุมนั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่2ฝั่งนะครับ ฝั่งปลั๊กสีเทานะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะ เราก็จะเห็นว่าชุดนี้นะครับ เราดูชุดแรกเลยนะฮะนี่ฮะ สีนะครับ หัวปลั๊กนะครับ เป็นสีม่วงนะครับ ส่วนสายไฟนะครับ เราจะเห็นว่าสายไฟมีสีดำกับสีเหลืองนะครับ สีดำก็เข้าแบตเตอรี่เลยนะครับนี่ฮะตรงกาวนะครับ สีเหลืองเข้าไฟนะครับ ส่วนชุดนี้นะฮะเป็น2ปลั๊กคู่กันมามัดไว้ในปลั๊กเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของนี่ครับ นี่ฮะ สองชุดนี้นะฮะชุดนี้ลอยไว้เพื่อที่จะไปเข้ากับสวิตช์ด้านหน้านะครับ โอเคครับยาวมานี่ฮะไล่มานี่ชุดนี้เป็นตัวควบคุมนี่ฮะกรดูดนะฮะ ครับกรดูดจะแปะไว้อย่างนี้นะฮะ ชุดควบคุมกรดูดนะครับ อันนี้เป็นตัว กรใหม่นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ เราจะเห็นว่ากรใหม่ที่ติดเข้าไปนะฮะ จะมีตัวมอเตอร์เป็นตัวดึงนะครับ ดึงก่อน โอเคนะครับ ก็จบไปนะฮะก็มาที่ชุดนี้ฮะชุดปลั๊กสีฟ้าที่เราเห็น2ชุดนี้เป็นตัวเข้านี่ฮะ เข้าตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเข้าโช้คฝาท้ายนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูชุดนี้ฮะชุดด้านหน้านะครับ ชุดด้านหน้านะครับ ก็จะมี นะครับ เป็นปลั๊กนะสีเทาเข้าใน ช่องสีดำนะครับ ก็จะมี เสียงนะครับเป็นตัวเตือนนะครับ แล้วก็ยาวมาควบคุมตัวนี่ครับสวิตช์ปิดเปิดฝาท้ายนะครับ อันนี้อันใหม่นะฮะ อันนี้อันใหม่เดี๋ยวผมให้ดูของเดิมครับ ของเดิมตัวรถจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ของเดิมตัวรถนะครับ จะมีคอล็อกอย่างเดียวไม่มีเปิดฝาท้ายนะครับโอเคจบไปสำหรับปลั๊กนี้นะฮะเรามาดูปลั๊กนี้ต่อนะฮะ ปลั๊กนี้ก็จะเป็น ขึ้นไปนะครับ บนนี่ฮะฝาท้ายด้านบนเราจะเห็นว่าฝาท้ายด้านบนจะมีอะไรบ้างครับ มีอันดับแรกคือเซ็นเซอร์ก่อนนะครับเซ็นเซอร์ของเดิมตัวรถนะครับกับกรนะครับตัว นี่ครับ สีน้ำเงินเขียวนะครับ เป็นเข้าเซ็นเซอร์ฝาท้ายนะครับ สีน้ำเงินเขียวนะครับเป็นบายพาสนะครับถอดของเดิมออกแล้วของใหม่เสียบเข้าไปในตัวเก่าแล้วก็อีกตัวใหม่ของเราอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าไปในตัว เซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งอยู่ด้านในนี้ครับเซ็นเซอร์ ก็จะเห็นนะครับ และอีกชุดหนึ่งครับชุดนี้นะฮะ ชุดนี้ก็เป็นบายพาสเหมือนกันนะครับ ก็ถอดกรนะครับชุดกรเดิมออกนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะฮะในกรเดิมหนึ่งฝั่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้ากับตัวของเดิมตัวรถนะครับ ก็คือเป็นบายพาสนะครับ ของเราจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียมาให้นะครับถอดของเดิมในกรออกนะครับแล้วก็เอาของเดิมในกรมาเสียบตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาชุดอีกฝั่งหนึ่งของเราที่เหลือนะครับไปเสียบในกร นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัวเซ็นเซอร์นี่ก็เหมือนกันนะครับถอดของเดิมออกนะครับแล้วก็เสียบ นะครับเข้ากับของเดิม1ชุดแล้วก็เสียบเข้ากับบายพาส1ชุดแค่นั้นเองครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับ ชุด wiring นะครับ กล่องควบคุมนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ โช๊คฝาท้ายไฟฟ้านะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอประกอบเสร็จนะครับดูการใช้งานอีกทีนึงครับ